มันอัดให้เป็นอย่างนี้
อ่านมาแปดค่ะแล้วอ่านผิด
อืม
เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนันทนาวชิรพล ในฐานะบุตรสาวคนโตของคุณแม่อรุณีวชิรพลผู้วายชน ขออนุญาตกล่าวถึงประวัติของคุณแม่อรุณี เพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบโดยสังเขป คุณแม่อรุณีวชิรพลเป็นบุตรสาวคนโตของอากง นายฮังคิมแซ่ชื้อ และอาม่านายเฮียงแซ่ตัง แม่มีน้องชายสี่คนและน้องสาวสามคน หลังจบการศึกษาจากโรงเรียนศึกษาวิทยา คุณแม่เริ่มทำงานเป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทย ก่อนที่จะย้ายไปทำงานที่บริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์ ท่านทำงานอยู่จนอายุประมาณ สี่สิบ ปี ท่านก็ลาออกมาดูแลครอบครัว ในด้านชีวิตครอบครัว คุณแม่สมรสกับคุณพ่อไพศาลวชิรพลเมื่ออายุ ยี่สิบหก ปี
อืม
ความรักของท่านกับคุณพ่อเริ่มต้นเมื่ออายุ สิบสี่ เป็นความรักแรกรักเดียว และเป็นรักที่มั่นคงตราบเท่าชีวิตของท่านทั้งสอง คุณพ่อและคุณแม่มีบุตรด้วยกันทั้งสิ้น สี่คน คือข้าพเจ้านันทนาวชิรพลบุตรสาวคนโต สมรสกับนายประภาสรัติสิน มีบุตรสาวซึ่งเป็นหลานยายสองคน น้องชายคนที่สองชื่อนายณัฐพลวชิรพล น้องชายคนที่สามชื่อนายณรงค์รักวชิรพล และน้องชายคนสุดท้องคือนายณรงค์ฤทธิ์วชิรพล สมรสกับนางสาวสรัญญาเรืองวิชยากุล คุณแม่อรุณีเป็นคนใจดี ใจบุญ มีเมตตา ท่านเป็นแบบอย่างของคนที่มีความเสียสละมาต่อตลอดชีวิตของท่าน ท่านเป็นที่รักของคนทุกคนที่ได้รู้จักท่าน ตลอดระยะเวลา แปดสิบห้า ปี แม่ทำหน้าที่ของท่านได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ตั้งแต่การเป็นลูกที่ดี ที่มีความกตัญญูต่ออากงอาม่า เป็นพี่สาวอันเป็นที่รักและเคารพสำหรับน้องๆและญาติทุกคน แม่เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เป็นเจ้านายที่มีเมตตา เป็นภรรยาที่ดีของคุณพ่อ เป็นแม่ที่แสนดีแสนประเสริฐ แม่ซึ่งผู้ให้ความรักความอบอุ่น คอยอบรมสั่งสอนให้ลูกทุกคนเป็นคนดี ให้ลูกรักกัน มีคุณธรรม และมีความเสียสละ คุณแม่เป็นคุณยายที่มีความรัก มีความเมตตาให้กับหลานอย่างที่สุด หากคนที่ได้รู้จักกับแม่อย่างใกล้ชิดจะทราบดีว่า แม่เป็นคนที่เกรงใจคนมากๆตั้งแต่ยังสาว ใครทำอะไรให้แม้เพียงเล็กน้อย ท่านจะตอบแทนกลับไปให้ยิ่งมากกว่า ท่านพูดและสอนพวกเราอยู่เสมอว่า เราต้องรู้จักเกรงใจผู้อื่น ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร ใครที่ดีกับเรา เราต้องตอบแทนเขาให้ดียิ่งกว่า แม่สอนให้พวกเราเป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แม้ในช่วงสุดท้ายที่คุณแม่นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ท่านกล่าวขอบคุณพยาบาลและผู้ช่วยทุกคนที่ได้เข้ามาดูแลท่าน ท่านสั่งให้ลูกซื้ออาหารให้นางพยาบาลและผู้ช่วยทุกคนในวอร์ด ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านทำมาตลอดทุกครั้งที่ท่านเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ครอบครัวของเราเคยคุยกันแล้วบอกกับคุณแม่ว่า แม่เป็นผู้หญิงที่โชคดีมากที่สุดคนหนึ่งในโลก แม่มีพ่อซึ่งเป็นคู่ชีวิตที่ดีมาก แม่บอกกับพวกเราเสมอว่าพ่อเป็นคนดีมาก พ่อรักแม่รักครอบครัว พ่อดูแลครอบครัวเราได้เป็นอย่างดี พ่อไม่เคยทำให้แม่เสียใจ พ่อรักและตามใจแม่เกือบทุกอย่าง ความรักของท่านทั้งสอง เป็นแบบอย่างของความรักที่ดีอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แม่ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดจากลูกๆทุกคน แม่มีลูกอยู่สี่คน ซึ่งลูกๆทุกคนยังคงอยู่ใกล้ชิดแม่ ลูกๆทุกคนได้ดูแลแม่ ทานข้าวกับแม่ทุกวัน ลูกได้พาแม่ไปไหว้พระทำบุญท่องเที่ยวอยู่เสมอ แม่เป็นพี่สาวใหญ่ของตระกูล แม่เป็นที่รักของทุกคน เปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรของคนในตระกูล ทุกคนจึงแวะเวียนกันมาพูดคุยกับแม่ ทุกวันอาทิตย์ บ้านของแม่จะเป็นที่สังสรรค์ของญาติพี่น้องทุกคน ที่จะเข้ามาพูดคุยทานข้าว ชีวิตของแม่จึงไม่เคยเหงา ด้วยบรรดาลูกหลานญาติมิตรที่แวะเวียนกันมาหาแม่อยู่เสมอ แม่จึงเป็นคนที่โชคดีและมีความสุขที่สุดคนหนึ่งในโลก ตลอดชีวิตของแม่ แม่สะสมบุญมาโดยตลอด ท่านชอบสวดมนต์ไหว้พระทำบุญอยู่เสมอ ตั้งแต่พวกเราเกิดมาและจำความได้ แม่สอนและเป็นแบบอย่างให้พวกเราเชื่อมั่นและมีจิตศรัทธาอย่างมั่นคงในพระพุทธศาสนา แม่เข้าห้องพระไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิทุกเช้า ตลอดชีวิตของท่าน ท่านได้สะสมอริยทรัพย์ ทำบุญบริจาคทานอยู่เสมอ และในเดือนมกราคมในต้นปีนี้ที่ผ่านมา ท่านได้ไปแสวงบุญที่พุทธคยาประเทศอินเดียอีกครั้ง ตามที่ท่านได้ตั้งใจไว้ และก่อนที่ท่านจะได้รับเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ท่านมีโอกาสได้ทำบุญถวายสังฆทาน พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปในพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรในวันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน ซึ่งนับเป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายของท่าน ก่อนที่ท่านจะเข้าโรงพยาบาลในวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน และในเช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายนก่อนการผ่าตัดหัวใจ ท่านยังคงได้สวดมนต์เหมือนกับที่ท่านได้สวดมนต์ที่บ้านด้วยจิตที่สงบ ก่อนที่ท่านจะจากไปในวันถัดมาคือวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สิริอายุรวม แปดสิบห้า ปี หก เดือนและ สอง วัน ด้วยกุศลผลบุญที่แม่ได้สะสมมาตลอดชีวิตของท่าน ลูกมั่นใจว่าคุณแม่จะได้ไปเสวยผลบุญในภพภูมิที่ดีกว่า ท่านจากไปพร้อมกับรอยยิ้ม เสมือนกับจะบอกกับพวกเราว่า แม่ไม่มีห่วง ไม่มีความกังวลใดๆแล้วในภพชาตินี้ แม่คงรู้ว่าลูกหลานและน้องๆของแม่ทุกคน จะสามารถดูแลตัวเองกันได้อย่างดี โดยมีคำสอนของแม่เป็นแนวทาง ซึ่งแม่ได้บอกและทำให้พวกเราได้เห็นมาตลอดชีวิต ลูกโชคดีอย่างที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ วันนี้แม่คงได้ไปอยู่กับพ่อแล้ว อยู่กับคนที่เป็นที่รักและที่ห่างไกล ลูกทราบว่าและแม่พ่อ แม่และพ่อจะคงอยู่ ดูแลพวกเรา มองดูพวกเรา ลูกรู้ว่าแม่จะมีความสุขที่สุด ถึงเวลาที่แม่จะได้ไปอยู่กับคุณพ่อแล้ว การจากไปของคุณแม่เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ เพราะท่านเปรียบเสมือนร่มโพร่มไทรของทุกคน แม้วันนี้ท่านได้จากไปแล้ว แต่ความร่มเย็นของร่มโพร่มไทรต้นนี้ จะยังคงอบอุ่น ยังคงอยู่ในความรู้สึกของพวกเราทุกคน ท่านจะยังคงคุ้มครองเป็นแสงสว่างนำทาง ให้ทุกคนได้มีกำลังใจที่จะมีชีวิตที่ดีอยู่ต่อไป เสมือนกับท่านยังคงอยู่กับพวกเรา แม่จากไป